สวัสดีครับผมวันนี้วันจันทร์ที่ 13 นะครับกันยายน พ.ศ. 2564 นะครับผมวันนี้มาเรียนคณิตศาสตร์ต่อนะครับเล่มนี้นะครับผมคณิตศาสตร์เล่มนี้นะครับ นักเรียนเปิดตามครูนะครับวันนี้ขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 นะครับหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 นะครับ เดี๋ยวครูขอขยับกล้องแป๊บนึงครับ หน่วยการเรียนรู้ที่ 6 นะครับเรื่องการคูณนะครับการคูณนักเรียนไปท่องสูตรคูณหรือยังนะครับผม เขาบอกแผนผังสาระการเรียนรู้นะครับผมในที่นี้เขาจะมีรูปแบบของการคูณนะครับ ลักษณะก็คือ1นะครับเครื่องหมายของการคูณและการใช้ เครื่องหมายครับอาจจะเป็น2คูณ3ก็คือเนี่ยครับในรูป อันนี้ก็คือ2กลุ่มใช่ไหมครับมาจากเลข2ตรงนี้ส่วน3คือในวงกลม1จะมีทั้งหมด3 1 2 3จะมี3ชิ้นนะครับ3เหลี่ยม3ชิ้นนะครับก็เลย3ตัวนี้นะครับ ก็คือเขียน2มาจาก2กลุ่มตรงนี้เลข3ก็คือจากดูจากตรงนี้กลุ่มหนึ่งมีอยู่3นะครับ เท่ากับ3บวก3เป็น6นะครับผลคูณก็3คูณ2เป็น6ได้เท่ากันก็คือถูกนะครับ2นะครับ การคูณนะครับจำนวน1นะครับหลัก กับจำนวนไม่เกิน2หลักนะครับ ก็คือในที่นี้ก็คือให้มา8คูณ2เท่ากับ เหมือนเก่านะครับอันนี้คือ2จำนวนนะครับอันหนึ่งก็มีอยู่8นะครับ เท่ากับ16นะครับ ต่อไปนะครับข้างล่างนะครับเขาจะมีโจทย์ปัญหาให้เราด้วยครับโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการคูณนะครับคราวนี้เราเข้าเนื้อเรื่องเลยนะครับ จะมีตัวอย่างให้เรานะครับจะมีตัวอย่างให้เราในที่นี้ จะมีตัวอย่างครับ ข้อ1นะครับ ความหมายของการคูณและการใช้เครื่องหมายนะครับ การบวกการคูณนะครับ วินจัด ดอกไม้ใส่แจกันนะครับ3ใบแต่ละใบมีดอกไม้4ดอกนะครับ มีดอกไม้ทั้งหมดกี่ดอกนะครับ ก็คือจากรูปนะครับมีแจกันอยู่3ใบก็1 2 3คือนี้ครับแจกันแต่ละใบมีดอกไม้อยู่4นะครับคือ4ดอกลองนับนะครับ1 2 3 4นะครับ รวมมีดอกไม้เท่ากับ4ก็คือ4ก็คือจำนวนดอกไม้นะครับ แจกันมี3ใช่ไหมครับก็เขียน4มา3ครั้ง1 2 3นะครับ จำไว้ครับ อัน เขาจะยึด แจกันหนึ่งมีอยู่4ใช่ไหมครับก็4ก็คือตัวหลักเลย ส่วนจำนวนครั้งก็คือจำนวนครั้งของแจกันก็คือ1 2 3ก็คือเราต้องเขียน4มา3อันอย่างนี้ลักษณะนี้ครับ แต่แล้วเราลองมาคูณดูครับว่าได้12ไหม4 4 2 8 4 3 12ครับต้องได้ผลลัพธ์เท่ากันนะครับ4บวกกัน3จำนวนนะครับหรือ3กลุ่มนะครับของ4นะครับเขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการคูณได้นะครับ3คูณ4เท่ากับ12นะครับ อ่านว่า3คูณ4เท่ากับ12นะครับตามจำนวนกลุ่มนะครับเขาบอกจำนวนในแต่ละกลุ่มแล้วก็จำนวนทั้งหมดนะครับได้ผลลัพธ์เท่ากันนะครับ ต่อไปนะครับข้างล่างนะครับ ตัวอย่างนะครับ วินจัดดอกไม้ใส่แจกันนะครับ4ใบนะครับ แต่ละใบมี3ดอกนะครับอันนี้อธิบายเพิ่มนะครับ รวมมีดอกไม้3ก็คือ มีแจกันนี้มีอยู่3ใช่ไหมครับ3ดอกนะครับ ก็คือต้องเขียน3มากี่ครั้งก็คือนับแจกันนะครับ1 2 3 4ก็ต้องเขียน3มา4ครั้งนะครับผมเป็น12นะครับลักษณะแบบนี้นะครับ จะเป็นลักษณะแบบเก่าหมดเลยครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผม ต่อไปเราขอข้ามมาตรง หน้านี้เลยครับ อันนี้จะเป็นลักษณะเหมือนโจทย์ปัญหานะครับผมโจทย์ปัญหา ตัวอย่างนะครับ อิ๋วนะครับ จัดขนมใส่กล่องนะครับ4กล่องนะครับ แต่ละ ใบนะครับ มีขนมอยู่2ชิ้นนะครับ มี ขนมทั้งหมด กี่ชิ้นนะครับผม ลักษณะนี้จากรูปมีกล่อง4ใบนะครับแต่กล่องแต่ละใบมีขนม2ชิ้นนะครับ รวมมีขนมเท่าไหร่แล้วก็เหมือนเก่านะครับก็เห็น2คือจำนวนในขนมมาก่อนนะครับ2ชิ้นแล้วก็มีทั้งหมดกี่กล่อง1 2 3 4ก็คือเขียน2มา4ครั้งนะครับ ก็ได้เท่ากับ8นะครับ แล้วลองนับดูครับได้ถ้าได้8ตามรูปที่เราคิดมาก็ถูกนะครับ2บวกกัน4จำนวนหรือ4กลุ่มของ2นะครับ เขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการคูณได้4คูณ2เท่ากับ8นะครับ อ่านว่า4คูณ2เท่ากับ8นะครับโอเคนะครับ ตัวอย่าง2ด้านล่างนะครับ ตัวอย่างที่2นะครับ ฟ้าจัด ผลไม้ใส่ถาด2ใบนะครับ แต่ละใบมีผลไม้อยู่5ผลนะครับ มีผลไม้ทั้งหมดกี่ผลนะครับ ในนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ จากรูปนะครับ มีถาดอยู่2ถาดใช่ไหมครับ ถาดนึงมี5ก็ต้องเอาไป5ตั้งนะครับ5จะมี2มันก็5บวกกัน2ทีนะครับ เห็นไหมครับ เท่ากับ10นะครับ เห็นไหมครับ5บวกกัน2จำนวนหรือ2กลุ่มของ5นะครับ เขียนประโยคสัญลักษณ์นะครับ แสดงการคูณได้2คูณ5เท่ากับ10นะครับ อ่านว่า2คูณ5เท่ากับ10นะครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้ครับ คราวนี้ข้างล่างนะครับใจความเขาบอกว่าการคูณจำนวน2จำนวนจำนวนแรกหมายถึงจำนวนกลุ่มนะครับจำนวนหลักนะครับ หมายถึงจำนวนสิ่งของในแต่ละกลุ่มนะครับ ก็คือคูณเรียกว่า เครื่องหมายคูณนะครับ ในนี้การคูณเรียกเครื่องหมายคูณ ครับ ต่อไปนะครับ ผมต่อไปนะครับ อันนี้ก็คือแบบฝึกหัดนะครับ เขาบอกว่ามีกี่กลุ่มนะครับ กลุ่มละเท่าไหร่นะครับ เขียนประโยคสัญลักษณ์นะครับ ในนี้เขาจะให้มานะครับ อันนี้ก็คือ4กลุ่มก็คือ1 2 3 4เหมือนที่เรารู้นะครับ แต่ละกลุ่มมีอยู่เท่าไหร่3ก็ต้องเขียน3มาใช่ไหมครับ เราเขียนกลุ่มรู้จำนวนในกลุ่มครับ กลุ่มหนึ่งมี3มันก็ต้องเขียน3 3มา4กลุ่มก็ดูแค่นี้3มา4ครั้ง1 2 3 4แค่นี้ครับ ก็เขียนแล้วก็เท่ากับการคูณ4คูณ3นะครับ เท่ากับ เท่ากันนะครับ4 3 12นะครับ อันนี้ก็บวกกัน3ครั้งก็เท่ากับ12ครับ การเช็คแบบลักษณะแบบนี้นะครับ อย่าง อันนี้นะครับ อันนี้เราก็ เดี๋ยวลองดูนะครับ ทำนะครับ นั่นข้อ1นะครับ ข้อ1เขาจะว่ายังไงครับ เขาบอกว่าในที่นี้มีกี่กลุ่มครับ มีกี่กลุ่มนะครับกลุ่มเกโลก็คือมี2กลุ่มนะครับเราก็เขียน2กลุ่มนะครับ 2กลุ่ม กลุ่มละเราก็เขียนกลุ่มละต่อไปนะครับ กลุ่มละเท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับ มี2กลุ่มกลุ่มหนึ่งละ4นะครับก็มี1 2 3 4นี่เองนะครับกลุ่มละ4นะครับมีอยู่2ก็คือเขียน2นี่คือ2นี่ครับ กลุ่มละก็คือ1 2 3 4นะครับได้ผลลัพธ์คือ อะไรครับ4บวกกันเท่าไหร่ครับกี่ครั้งครับมี2ก็ต้องบวก2นะครับ4บวกกัน2ครั้งนะครับก็คือมี2นะครับเท่ากับนะครับต่อไปนะครับการคูณนะครับกลับกันนะครับก็คือ2คูณ4ก็คือตัวนี้ครับ2คูณ4ตรงนี้ด้านบนที่เราเขียนครับ2คูณ4นะครับเท่ากับ8เหมือนกันนะครับ4 1 4 2 8ครับอันนี้4บวก4ได้8นะครับจะเหมือนกันลักษณะนี้นะครับเดี๋ยวอันนี้นักเรียนทำนะลองดูนะครับ ต่อไปหน้าข้างนะครับหน้าใหม่นะครับหน้าใหม่นะครับ178นะครับ178คือทำยังไงครับ3คูณ2 3คูณ2คือ3กลุ่มของ2นะครับ ในนี้เขาจะให้มานะครับ3นะครับคือ3กลุ่มนี้ครับจากรูปนะครับ3มาจากไหนครับก็คือ3กลุ่มตัวนี้อันนี้กลุ่มหนึ่งคูณด้วย2ก็คือมันมีกลุ่มหนึ่งมี2รูปนะครับเท่ากับ2เรายึด2เป็นหลักครับ2เขียนกันกี่ครั้ง1 2 3ก็คือ2เขียน3ครั้งก็คือ1 2 3กลุ่มเป็นนี้ครับจำนวนกลุ่มนั่นเองครับ ข้อ1เราก็คือเหมือนเก่านะครับเราเขียน2คูณ5ใช่ไหมครับเราก็เขียนมาอีกทีนะครับ2คูณ5เท่ากับ5เราเขียนจำอย่างนี้ฮะ5บวก5อีกทีครับเพราะมี2ก็คือ5คือตัวนี้ครับเขียนมา2จำนวนนั่นคือตัวนี้ครับจำนวนกลุ่มนะครับ ข้อ2จะทำให้ดูอีกข้อหนึ่งครับอันนี้4คูณ3ใช่ไหมครับ4คูณ3ก็เขียนมาเหมือนเก่านะครับ4คูณ3เหมือนเก่านะครับ เท่ากับนะครับเท่ากับก็คือเขียน3ครับเขียน3มา4ครั้งเขียน3มากี่ครั้งอันนี้เขียน5มา2อันนี้เขียน3มา4ครับแล้วก็เขียน3บวกกัน4ครั้งอ่ะ3บวก3 1ครั้ง2ครั้ง3ครั้ง4ครั้งแค่นี้ครับน่าจะทำได้ง่ายครับเรื่องนี้การคูณง่ายครับ ต่อไปหน้าข้างๆนะครับสตรอเบอรี่ครับสตรอเบอรี่ เขาบอกว่าอะไรครับด้านบนนะครับจานผลไม้นะครับ2ใบแต่ละใบมีส้มอยู่3ผลนะครับมีส้มทั้งหมดกี่ผลนะครับก็คือ2คูณ3นะครับ2คูณ3คือตัวนี้เหมือนกันครับ2บวกกัน3ก็คือนี่ครับ เราก็ยึด3ตัวนี้เป็นหลักเหมือนเก่านะครับเห็นไหมครับเขียนมา2ครั้งนะครับเหมือนเก่าครับ2คูณ3เท่ากับ6นะครับ6เป็นผลคูณของ2และ3ก็เหมือนเดิมครับ ในนี้เราก็ดูนะครับอันนี้เราเขียนยังไงสตรอเบอรี่มีกี่กลุ่มครับ1 2 3 3กลุ่มใช่ไหมครับเราก็เขียน3นะครับ3คูณกี่ครั้งครับกี่ครั้ง1 2 3 4 4นะครับ เท่ากับอะไรครับ12แค่นี้นะครับผลคูณครับ อันนี้ก็1 2 3 4 5เขียน5มาใช่ไหมครับ5อะไรอันมีเท่าไหร่3 5คูณ3 เท่ากับ10อะไรครับ15แค่นี้นะครับ ถ้าใครยังไม่นักเรียนคนไหนไม่แม่นดูเปิดดูไม่สักครู่นะพวกคุณมาวางเทียบดูได้เลยนะครับผมต่อไปข้อ3ครับอันนี้ข้อ3มาทำให้ดูอีกอันหนึ่งนะครับ อันนี้มีกี่กลุ่มครับเราก็นับ1 2 3 4ก็เขียน4นะครับ4นะครับ คูณรอแล้วครับแต่ละกลุ่มมีเท่าไหร่1 2 3 4 5ก็คูณ5นะครับ เท่ากับ5 4เท่ากับ20แค่นี้ครับผมง่ายๆครับอีก2ข้อนักเรียนทำง่ายๆครับ วันนี้จะง่ายหน่อยเรื่องงานนะครับ ต่อไปนะครับต่อไปนะครับ ต่อไปเขาจะเขียนให้เราเขียนมาลักษณะแบบนี้ครับการคูณ1คูณ2เป็น2 1คูณ2เท่ากับ2นะครับของเราก็ ข้างๆเราก็1คูณ3เท่ากับอะไรครับ3นะครับ2คูณ3เท่ากับอะไรครับ เราก็เขียน ตัวแต่เราเขียนตัวแยกมาก่อนครับเราก็เขียน3บวก3เท่ากับ6อันต่อไปครับ3คูณ3เหมือนข้างๆก็คือเขียน3มา3ครั้งครับ1 3บวก3บวก3เท่ากับ9อันนี้ก็เขียนมาครับอันนี้4ก็คือเขียน3มา4ครั้งครับ3บวก3บวก3บวก3เท่ากับอะไรครับ10อะไรครับ3 4 12ครับก็เขียนมาเรื่อยๆนะครับต่อไปก็อะไรเขียน3มา5ครั้งนะครับง่ายๆครับอันนี้ ต่อไปข้างล่างนะครับข้างล่าง เดี๋ยวนักเรียนลองคูณดูนะครับอันนี้ก็คือ5คูณ3 15นะครับใส่5ทด1นะครับ3คูณ1เป็น3ทด1เป็น4นะครับ45อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ3คูณ0ได้0นะครับ3 2เป็น6นะครับ60ครับง่ายๆนะครับ อันนี้นักเรียนอย่าทำ2ข้อนะครับเดี๋ยวทำให้2นะครับ ต่อไปนะครับต่อไป อันนี้เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมแบบเมื่อกี้หน้าเมื่อกี้นี้ครับเป็นเหมือนเดิมครับ